สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เช็คช่องทางชมสดวอลเลย์บอลชายวันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาถ่ายทอดสด วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยพบกับทีมชาติบาห์เรน รอบชิงชนะเลิศในศึก เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม หรือ เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม ร่วมเชียร์พร้อมกัน การแข่งขันวอลเลย์บอลชายรายการวอลเลย์บอลชาย เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่สี่ รอบ สี่ ทีมสุดท้ายหรือรอบรองชนะเลิศแข่งขันที่สนามมหาวิทยาลัยไทเป กรุงไทเปประเทศไต้หวันระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนาม ซึ่งจะลงทำการแข่งขันวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หกหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ก่อนพบกันคู่นี้วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยผลงานรอบแรกกลุ่ม บี ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เริ่มจากประเดิมพ่ายเกาหลีใต้ ศูนย์ต่อสาม เซต สิบ ยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า และชนะซาอุดิอาระเบีย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สิบหก ยี่สิบห้า สิบเจ็ด เข้ารอบสองในฐานะรองแชมป์กลุ่ม โดยรอบสองหนุ่มไทยเอาชนะฮ่องกง สามต่อหนึ่ง เซต สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า แปด ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า สิบเอ็ด รอบหกทีมสุดท้ายชนะอินโดนีเซีย สามต่อสอง เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบหก สิบห้า สิบสอง และล่าสุดรอบรองชนะเลิศชนะเวียดนาม สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สิบสาม และ ยี่สิบห้า สิบห้า ขณะที่ทีมชาติบาห์เรนผลงานรอบแรกกลุ่ม เอฟ ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เริ่มจากแพ้อินโดนีเซีย สองต่อสาม เซต สามสิบเอ็ด สามสิบสาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สิบเอ็ด สิบห้า ชนะศรีลังกา สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบแปด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ เข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่ม โดยรอบสองเอาชนะฟิลิปปินส์ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม รอบหกทีมสุดท้ายชนะออสเตรเลีย ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบแปด และล่าสุดรอบรองชนะเลิศชนะเกาหลีใต้ สามต่อศูนย์ เซต สามสิบห้า สามสิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้า ยี่สิบ สำหรับรอบชิงชนะเลิศศึก เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม ระหว่างไทยพบบาห์เรน ทีมใดสามารถคว้าแชมป์รายการนี้ได้สิทธิ์เข้าแข่งขันรายการ เอฟ ไอ วี บี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม หรือ เอฟ ไอ บี บี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม เพื่อไต่เต้าเข้าสู่วอลเลย์บอลชายเนชั่นลีกหรือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ในฤดูกาลหน้า แฟนๆวอลเลย์บอลสามารถเชียร์และติดตามให้กำลังใจนักกีฬาวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ลงทำการแข่งขันพบกับทีมชาติบาห์เรนในการแข่งขัน เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม วันนี้เวลา สิบสี่ นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ได้ทางเพจ Facebook Asia Volleyball Confederation หรือ เอ วี ซี ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ